สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เรามากับรายการใหม่นะครับ เป็นช่วงรายการรีวิวจอมเวทนั่นเองนะครับ หรือว่าชื่อรายการว่าจอมเวท Spotlight นะครับผม โดยจอมเวทตัวแรกที่เราจะหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นั่นก็คือกาซิล Red Fox นั่นเองนะครับผมเป็น Dragon Slayer เหล็กนะครับ ตามในการ์ตูนนะฮะเคยอยู่กิลด์ Phantom Lord นะครับ แล้วตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ Fairy Tail ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเจ้ากาซิลเนี่ยครับเป็นจอมเวทระดับ S Class ภายในเกมนี้นะครับ และยังเป็นจอมเวทสายแท้งเพียงตัวเดียวในขณะนี้อีกด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสกิลแต่ละอันกันเลยดีกว่านะ สกิลแรกนะครับมังกรเหล็กคำรามนะครับ สกิลใช้ MP 68 หน่วยนะครับ กาซิลจะส่งเสียงคำรามออกไปพ่นลมพายุรุนแรงที่มีชิ้นส่วนมังกรเหล็กออกไป จะออกไปทำไมหลายๆรอบวันนี้สร้างความเสียหายแก่ศัตรู 3 คนนะครับ ความเสียหายพื้นฐานจะเท่ากับ 130% ของพลังโจมตีนะครับ และศัตรูไม่สามารถโต้กลับได้ด้วยนะครับผม สกิลที่2นะครับจะเป็นสกิลที่กาซิลจะใช้บ่อยที่สุดนะครับมังกรเหล็ก combo นะครับใช้ MP 68 หน่วยเท่ากันนะครับ กาซิลจะเปลี่ยนแขนให้กลายเป็นกระบองเหล็กโจมตี combo 3 ครั้งอย่างรวดเร็วแก่ศัตรู 1 คนนะครับ ความเสียหายพื้นฐานเท่ากับ 207.1% ของพลังโจมตี และหลังใช้จะเข้าสู่สถานะ recharge 1 turn ด้วยนะครับ สกิลที่ 3 นะครับ เคล็ดวิชามังกร ดาบเทพอสูรเหล็ก ใช้ MP 68 หน่วย กาซิลจะเปลี่ยน 2 มือให้กลายเป็นดาบเทพอสูรเหล็กโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายแก่ศัตรู 5 คนนะครับศัตรูไม่สามารถโต้กลับได้และสกิลนี้มี cooldown จำนวน 4 turn นะครับและสกิลที่เหลือจะเป็นสกิลติดตัวที่คอยช่วยให้กาซิลเป็นจอมเวทสายแท้งที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับอย่างสกิลหลบ cri กายภาพนะครับหลังเข้าสู่การต่อสู้จะลดความเสียหาย Physical Critical ที่ได้รับ 3% นะครับสกิลต่อไปสกิลเกล็ดมังกรเหล็กระหว่างต่อสู้เพิ่มพลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวท 11% นะครับ หลบ cri เวทหลังเข้าสู่การต่อสู้จะลดความเสียหาย Magic Critical ที่ได้รับ 4.5% นะครับสกิลเพิ่มพลังชีวิตหลังเข้าสู่การต่อสู้จะเพิ่ม HP 5% นะครับและสกิลเด็ดของกาซิลเลยนะฮะสกิลกายาเหล็กเมื่อจอมเวทได้รับ damage จะช่วยจอมเวทแชร์ damage 50% แต่ถ้าเหลือ HP ต่ำกว่า 30% จะไม่เกิดผลนะครับสกิลนี้เนี่ยจะส่งผลเฉพาะกับตัวละครหลักของเรานะครับไม่ได้มีผลกับจอมเวทตัวอื่นภายในทีมนั่นก็คือจะแชร์ damage ที่ได้รับ 50% ของตัวละครหลักไปให้กาซิลนั่นเองทำให้กาซิลเป็นตัวละครสายแทงที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับเนื่องจากว่าทำให้ตัวละครหลักของเราตายยากขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ และสกิลสุดท้ายนะครับเคล็ดวิชามังกรลูกข่างเหล็กควงสว่านนะครับเป็นสกิล Unison Raid หรือสกิล combo คู่นะครับของกาซิลและเลวี่โดยที่มีกาซิลเป็นผู้ใช้นะครับสร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูทั้งหมดซึ่งจะมองข้ามพลังป้องกัน 15% ของเป้าหมายสกิลจะมีโอกาสใช้ใน turn ที่ 3 และสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวในการต่อสู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามจริงดีกว่านะครับว่ากาซิลเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเรามา test กับกิลแห่งความมืดนะครับที่มาบุกกิลเรานั่นเอง โดยตัวละครจอมเวทที่เราจัดเข้ามาในทีมนะครับ จะมีเวนดี้นะฮะอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับ speed นะครับ เอลซ่าและลักซัสนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับ buff damage นะครับ แล้วก็กาซิลอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับลด damage นั่นเองนะครับ และนี่นะครับกาซิลนะฮะใช้ skill กายาเหล็กช่วยแบ่ง damage ที่ตัวละครหลักเราได้รับมา 50% นะครับ เมื่อกี้โดนตีอยู่ที่ 750 นะครับ แล้วก็กาซิลได้รับ damage ไปอีก 750 นั่นเองแบ่งกันมาคนละครึ่งนะครับ และนี่มาแล้วครับเคสวิชามังกรดาบเทพอสูรเหล็กนะครับโจมตีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ แล้วเมื่อกี้มีตัวหนึ่งโดนไป 2,000 กว่าๆเลยนะครับ แรงพอสมควรเลยนะ และนี่ตีหมีนะครับ ตีมาตีกลับไม่โกงนะฮะ ตีมา 1,300 ตีกลับไป 500 กว่าๆนะครับ เรียกได้ว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มาอีกแล้ว skill กายาเหล็กของกาซิลนะครับ นี่ช่วยรับ damage ให้เราไปครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ตัวละครหลักเราเนี่ยโดน damage เบาลงมากๆเลย และดูดิตัวละครทุกตัวเลือดน้อยหมดเลยนะครับ มีแค่ตัวละครหลักเราแล้วก็เวนดี้นะครับที่ยังเลือดเยอะอยู่เลยนะ ลักซัดขอโชว์บ้างดิมังกรสายฟ้าคำราม เวนดี้ฮิวไปอีก 2,700 นะครับ เอลซ่าโดนหมากัดไป 1,300 ลักซัดโดนหมากัด 1,500 นะครับ ส่วนกาซิลโดนหมากัด 600 นะครับ ดูดิมันจะถึกกันไปไหนวะเนี่ย ในขณะที่ตัวอื่นโดนกัน 1,000 1,100 นะครับ ตัวหลักเราโดน 400 นะฮะ แบ่ง damage ไปให้กาซิลนั่นเอง โอ้โห แล้วยังมีเลือดเด้งอีก turn ละ 1,000 1,200 นะครับ บอกเลยว่าอมตะชัดๆ เอลซ่าโชว์พวกนี้กงล้อสวรรค์นะครับ แล้วก็ต่อด้วยมังกรสายฟ้าคำราม แล้วก็ฮิวขึ้นมาอีก 2,700 โอ้โห เวนดี้ตอนนี้ฮิวแรงมากๆเลย นี่นะฮะ โดนมาก็โดนแบ่ง damage อีกนะ แล้วก็กาซิลนะครับ มังกรเหล็กคำรามไปนะฮะ อาจจะ damage ไม่แรงมาก เนื่องจากว่ากาซิลเนี่ย มันเป็นตัวสายแท้งนะครับ ไม่ได้เป็นสาย damage ก็อาจจะแรงได้ไม่เท่าตัวอื่นนะครับ ฮิวขึ้นมาอีกแล้ว 2,700 โอ้โห บอกเลยว่า ฮิวแรงมากๆ แล้วก็กาซิลคือโดนก็โดน damage เบา มันจะตายยังไงวะเนี่ยถามหน่อย โจมตีมาเลย บอกเลยว่าไม่เจ็บไม่คัน แบบนี้ทั้งวันยังได้ เอาหนีไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> สู้ไม่ได้อะดิ นี่ปิดฉาก โอ้ไม่ตายด้วยนะ เจอง้าวสายฟ้าไปซะหน่อยสิเรียบร้อย จบไปฮะ ก็นี่นะครับ เวลากาซิลนะฮะยืนในสนามนะ ก็ช่วยแบ่ง damage ให้กับตัวละครหลักเราได้อย่างมากเลยนะครับ 50% กันเลยทีเดียวทำให้ตัวละครหลักเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นมากๆ โดยที่ถ้าสมมุติว่าเรามีเวนดี้คอยฮิลด้วยแล้วเนี่ย เราจะยิ่งยืนนานมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราจะไปแนะนำในเรื่องของรูปแบบทีมที่เหมาะสมกับกาซิลนะครับ โดยรูปแบบแรกนะครับก็คือรูปแบบทีมแยกเงานะครับ เป็นรูปแบบที่มีช่องที่ลด damage นั่นเองนะครับ และรูปแบบต่อไปนะครับ รูปแบบทีมกลยุทธ์นะครับ จะมีช่องที่ลด damage เวทนะครับ หรือว่า M resist นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบทีมโยกย้ายนะครับ มีช่องที่ลด damage เช่นกันนะครับ รูปแบบต่อไปนะครับ รูปแบบทีมหลุมพราง จะเป็นรูปแบบทีมที่กันผนึกนะครับ มี seal resist เยอะนะครับทำให้เราโดนผนึกได้ยากขึ้นนั่นเอง ต่อไปเป็นรูปแบบทีมปิดล้อมนะครับ ก็มีช่องลด damage เช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบทีมเสมอภาคนะครับ จะมีช่องที่กันผนึกหรือว่า seal resist นั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับ รูปแบบทีมปีกราชา มีช่องที่ลด damage เวทและก็ damage กายภาพนะครับ หรือว่า M resist และ P resist นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการอัพราไคมาต่างๆนะครับ โดยสกิลแรกที่สามารถอัพราไคมาได้นะครับ นั่นก็คือสกิลมังกรเหล็กคำรามนั่นเองนะครับ และสกิลที่2นะครับสกิลมังกรเหล็ก combo ส่วนสกิลที่3นะครับเป็นสกิลเกล็ดมังกรเหล็ก และสกิลสุดท้ายนะครับจะเป็นสกิลหลบคริเวทนะครับ และ status ที่แนะนำในการ reset ราไคมานั่นก็คือ status สายแทงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเลือด การ damage กายภาพ การ damage เวท ลด damage critical ต่างๆ หรือว่าการผนึกก็ได้นะครับ โอเค มาถึงช่วงบทสรุปสุดท้ายกันแล้วนะครับ โดยกาซิลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เหมาะกับทีมสายประหยัดมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าสามารถหาได้จากการเติมเงินซื้อ Fairy Pass เท่านั้นเองนะครับ โดยใน Fairy Pass เนี่ยนอกจากว่าเราจะได้รับกาซิลแล้วนะครับ เรายังจะได้รับของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแพ็คหนังสือสกิลขั้นสูง แพ็คราไครมาจอมเวท ตราสุริยัน ตราจันทรา และนอกจากนั้นยังมีของรางวัลสุดพรีเมียม อย่างชุด costume ผู้บุกเบิกครบชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ กางเกง เสื้อและหมวก และนี่เลย ชิ้นส่วนกาซิลจำนวน 60 ใบนะครับ เอาไปอัพเลเวลให้กาซิลกันแบบอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียว โดยภารกิจของ Fairy Pass นะครับก็ง่ายแสนง่ายเลย เพียงแค่ล็อกอินเข้ามาเล่น quest ประจำวันต่างๆนะครับก็จะผ่าน quest ได้แล้ว เช่นบทเรียนเวทประจำวันนะครับกำจัดปีศาจขับไล่อสูรคุ้มกันนักข่าวหรือว่าต่อต้านสมาพันธ์นะครับ ซึ่งของรางวัลใน Fairy Pass นะครับก็จะปลดล็อกตามเลเวลของ Fairy Pass เมื่อเราทำ quest เสร็จก็จะได้รับเลเวลของ Fairy Pass เพิ่มนั่นเองนะครับ โดยเลเวล 45 นะครับ เราจะได้รับชิ้นส่วนกาซิล 5 ใบ เลเวล 50 นะครับ ได้รับชิ้นส่วนกาซิลอีก 5 ใบนะครับ เป็นต้น อ่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่ากาซิลเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับสายประหยัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีมสายประหยัดที่ดีที่สุดแล้วในขณะนี้นะครับ เพราะว่าตัวละครอย่างเอลซ่าเนี่ยเราก็ได้มาฟรีจากกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านะ ลักซัสเราก็ได้มาฟรีจากกิจกรรมล็อกอินครบ 3 วันนะครับ หรือเวนดี้ที่ได้มาจากกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกนะครับ ซึ่งถ้าเราได้กาซิลมาเข้าทีมเนี่ย ก็จะทำให้ทีมสายประหยัดของเราอ่ะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีตำแหน่งครบนะ ทั้ง damage กายภาพ damage เวท support และก็แทงนั่นเองนะครับสำหรับช่วงจอมเวท Spotlight ตัวต่อไปนั้นจะเป็นตัวอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง RizingFaze กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ